ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เดี๋ยวละครเรื่องใหม่นะคะ รับบทเป็นผีนะคะ คุณมุกดา ฝากด้วยนะคะ ชื่อเรื่อง คือเบนไม่แน่ใจว่าเหมือนได้ยินมาล่าสุดว่าจะเปลี่ยนชื่อเรื่องอีกแล้ว แต่ณปัจจุบันชื่อเรื่องมณีพิศวาส ซึ่งเบนก็ไม่รู้ในอนาคตเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ก็ก็รอติดตามดูเดี๋ยวยังไงจะอัปเดต ใน ทุกช่องทางแล้วกันค่ะ ว่ามันจะเป็นชื่อเรื่องอะไร แต่เอาเป็นว่า on อะตอนนี้ confirm แน่ๆ คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่ามกราเนี่ยแหละค่ะ on แน่นอน ก็ฝากด้วยนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ซึ่งบทนี้เป็นเรื่องของ คุณมุกดาเลยก็ว่าได้ เป็นเรื่องราวของคุณมุกดา ซึ่งก็ตั้งใจเล่นมากๆนะคะ เบนไม่เคยรับบท ผี <laughs> แล้วก็ไม่เคยรับบทนำขนาดนี้ แล้วก็มันเป็นบทที่ใหญ่มากสำหรับเบนก็อยากทำให้มันเต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่า อยากให้คนดูแบบไม่ผิดหวัง ก็ฝากด้วยค่ะ พี่เบนพูดถึงพี่พิงกี้หน่อย <laughs> เบนไม่ได้รู้จักพี่เขาอะค่ะ ไม่พูดดีกว่า สวัสดีนะคะทุกคน ทำไมแบบตอนนี้กรุงเทพแบบ ตอนเย็นรถมันติดแบบติดเกินไปอะ มีวันนั้นมีวันหนึ่งติดแบบ สี่ชั่วโมงเข็ดเลยอะตอนนี้คือแบบ จะไปไหนแล้วแบบ ถ้าหลังสี่โมงจะไม่ใช้รถยนต์ กลัวมาก กลัวติดอยู่ในรถสี่ชั่วโมง พี่พูดถึงนักร้องข้ามกำแพงหน่อยครับ โอ้ยที่ไปเป็นหลังกำแพงให้กับพี่เจไม่ใช่พี่ดิพี่พี่เจแปนนะคะ ก็ดีใจมาก คือความจริงอ่ะเขาติดต่อมาแล้วสองรอบ แล้วก็ถ้าอีกอีกรอบนึงอ่ะเนี่ยรอบที่ไปมาถ้าไม่ไปอีกรอบก็คือแบบไม่ได้ไปแล้วนะ <laughs> คือแบบมันติดคิวถ่ายกับมณีสองรอบเลยแล้วก็ไม่ได้ไป จนวันนั้นแบบอืมต้องไปให้เขาแล้วล่ะ เราก็อยากไปมาก เป็นรายการที่เราชอบดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งติดต่อมาบอกว่าเป็นหลังกำแพงให้กับเจแปนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจมาก เพราะว่าเป็นแฟนคลับเขาแบบตั้งแต่ตลกหกฉากอะไรเงี้ย อืม แล้วก็อะไรนะหกฉากครับจานใช่ป่ะเออที่เราดูกับครูเพ็ญศรีอ่ะเขาเป็นคนที่ตลกแบบตลกจริงๆอ่ะ <laughs> นั่นแหละ อยากเห็นเล่นบทใส่ชุดชาวเหนือ ชุดชาวเหนือคือชุดอะไรชุดล้านนาเหรอคะ ชาวเหนือ ประมาณไหนอะชุดชาวเหนือ สวยเก่ง ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้แบบเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เบญพักผ่อนเที่ยว รีแลกซ์ร่างกายเพื่อ เตรียมพร้อมเล่นเรื่องใหม่ เพราะว่าเรื่องเก่าตอนที่เล่นเป็นผีก็คือเครียดมากเหนื่อยมาก เหนื่อยมากพูดเลย แต่ก็สนุกมากเหมือนกัน